โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีชาว Blox Fruits กันด้วยนะครับ วันนี้พี่อยู่ในหน้าร้านฟรี ไอ ดี Zone อีกนั่นเองครับ ก็วันนี้ก็จะมาแลกโค้ดกันนะครับ น้องก็วันนี้พี่ตั้งงบไว้งบของพี่เองไม่เกิน สามสิบ บาทนะครับน้องมาก่อนอื่นขออนุญาตแลกโค้ดกันครับ ให้น้องคัดลอกโค้ดครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นตัวใหญ่ให้แล้วกันนะครับ โอเคก็ค่อยให้น้องๆทุกคนครับ เข้าไปที่คำว่าเติมเงินนะครับน้องๆ แล้วก็กรอกโค้ดนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะขึ้นตัวใหญ่นะครับ น้องก็โค้ดก็มีประมาณนี้ครับ มาดูเงินกันนะครับ พี่มีศูนย์บาทนะครับ มาดูกันครับว่าพี่จะได้เท่าไหร่นะครับน้อง โอเคมาแลกกันเลยนะครับ โอ้วันนี้ได้สามสิบเว้ย แจกหนักแจกหนักเว้ยวันนี้ <laughs> ก็พี่แลกได้สามสิบบาทนะครับ ก็ไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรมั่งครับ สินค้ามาใหม่ลดราคาสามวันเท่านั้น กล่องสุ่มเผ่า วี สี่ เฮ้ย น่าสนใจนะเนี่ย เพราะวันนี้พี่ตั้งงบไว้ อ่า สามสิบบาทนะครับ เฮ้ย เติมแค่ยี่สิบก็ได้แล้วทุกคนนะครับ ดูที่มีอะไรมาใหม่มั่ง อ๋อ มีแค่กล่องสุ่มเผ่า วี สี่ นะครับ น้องที่มาใหม่นะครับ เออ โอเค วันนี้เล่นกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ ดีกว่านะครับ น้องๆ อืม พวกนี้ก็ซื้อได้นะครับ อันนี้ซื้อได้ อันนี้ซื้อไม่ได้ ซื้อได้อย่างเดียวนะครับ วันนี้ ได้แค่กล่องสุ่มรหัสนะครับ เออ วันนี้เล่นกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ ดีกว่าครับน้อง ดูดิ ดูรายละเอียดมีอะไรมั่ง การันตีเวล การันตีลุ้นหนึ่งสี่ โอเค สมบัติดับ โอเคครับน้องๆ เออ วันนี้เล่นกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ ดีกว่าครับ ก็พี่ก็ต้องขออนุญาตไปเติมเงินเพิ่มอีก ยี่สิบ เครดิต หรือว่า ยี่สิบ บาทนั่นเองครับน้องก็ถ้าใครเติมตังค์ไม่เป็นนะครับ น้องก็อยู่ที่ติดติดกับโค้ดแล้วครับให้น้องเข้าไปที่คำว่าเติมเงินนะครับ น้องก็เติมเงินผ่านซองอังเปาครับ อืม ไม่มีวิธีบอกนะครับ ก็น้องๆก็เติมกันเป็นแล้วเนาะ โอเคนะครับ พี่ขออนุญาตไปเติมเงินสักครู่นะครับน้อง โอเคครับไปโอเคนะครับ ตอนนี้พี่ได้เติมตังค์เพิ่มอีก ยี่สิบ เครดิต หรือว่า ยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับน้องๆก็ตอนนี้มีแล้ว มีเพียงพอที่จะสุ่มกล่องกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ แล้วนะครับน้องๆ เออ ก็มาดูกันนะว่าพี่จะได้ของคุ้มไหมครับ เออ เออ วันนี้ครับพี่ก็มาแจก ไอ ดี ให้น้องๆนะครับ สอง ไอ ดี ที่พี่ค้างน้องๆไว้ครับ มา เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ก่อนสุ่มเลยแล้วกัน มา เอา ไอ ดี แรกก่อน ไอ ดี สองตามไป นี่ก็ ไอ ดี มีประมาณนี้ครับ ก็ ไอ ดี แรกถ้าใครได้ไปนะครับน้องๆ ก็ ไอ ดี ที่สองก็เก็บไว้คนอื่นเนาะ ก็แบ่งๆกันเล่นนะครับ ก็พี่มาแจกก็เกือบทุกวันเลยนะครับน้องๆ เออ น้องๆก็คุ้มนะครับ ส่วนพี่ก็แจกให้อย่างเดียว ส่วนน้องๆก็คุ้มไปนะครับ โอเค ขอแค่น้องๆกดไลค์พี่นะครับ พี่มีกำลังใจทำคลิปต่อครับน้อง แค่พี่ขอแค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาซื้อกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ เลยดีกว่านะครับน้อง มาสั่งซื้อเลย ก็โอเคนะครับพี่ได้รหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆเออก็รหัสได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ อ่าเดี๋ยวพี่จะ เนี่ยสามตัวหน้านะเดี๋ยวหาว่าพี่เตรียมกับทางร้านครับทุกบาททุกสตางค์ที่พี่ซื้อไปเป็นตังค์พี่เองทั้งนั้นนะครับน้องๆเออเดี๋ยวพี่จะดูสามตัวหน้าเดี๋ยวเราไปดูในหน้า ไอ ดี เลยดีกว่านะครับน้องโอเคครับป้า โอเคนะครับตอนนี้พี่ที่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยครับน้องก็ขอเลือกไปที่โจรสลัดกันเลยละกันนะครับ อ้าวทำไมมุมอย่างนี้ อ่ารู้สึกว่าเหมือนจะอยู่โลกสามใช่ไหมทุกคน ก็ได้เป็นเผ่าอ่าเผ่าเงือกนะครับ หรือว่าเผ่าปลานั่นเองครับที่น้องๆเรียกกันนะครับง่ายๆ tier อะไรทุกคน tier สิบปะไม่รู้อะ มันแปลงร่างไม่ได้หลอดมันไม่เต็มอะครับแล้วก็นี่ครับค่าหัวนี่นี่ชื่อที่พี่บอกครับทุกอย่างไม่มีการเตรียมกับทางร้านเจ้าของร้านคือใครพี่ยังไม่รู้จักครับทุกบาททุกสตางค์ที่พี่เติมเติมแล้วพี่ซื้อไปเป็นตังค์ของพี่เองทั้งนั้นนะครับน้อง บางทีพี่ไม่ได้ลงคลิป สองสาม วันก็คือพี่ไปทำงานหาตังค์ครับเพื่อที่จะมาทำคลิปแต่ละคลิปให้น้องๆนะครับน้อง ก็เห็นใจพี่หน่อยครับว่าช่วยกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับน้องเออนะครับ ทำเพื่อน้องๆขนาดนี้ละพี่ขอแค่ยอดไลค์ อ่าส่วน ไอ ดี นี้อยากให้พี่แจกนะครับน้องพี่ขอสัก ห้าสิบไลค์ไปครับไลค์ละบาทเหมือนเดิมนะครับน้องเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้นะครับห้าสิบไลค์ครับส่วน ไอ ดี ใครที่ได้ไปครับ ไอ ดี แรกใครได้ไปครับส่วน ไอ ดี ที่สองก็แบ่งๆกันเล่นครับก็แบ่งคนอื่นเขาเล่นนะครับน้องโอเคมาโอ้ยลืมรีวิวของ ก็ดาบแดงมีสองดาบเหมือนเดิมเป็นเคียวแดงแล้วก็ดาบคู่เด้งนะครับน้องแล้วก็ดาบมีประมาณเนี่ยครับ ก็ไม่รู้นะว่าครบไหมนะครับแล้วก็ของแต่งมีประมาณนี้นะครับน้อง แล้วก็อุ้ยได้ผลแดงติดมาหนึ่งเออได้ผลมังกรโอเคถือว่าตรงถือว่าตรงสเปคนะครับน้อง <laughs> แล้วก็อ่า ค่าพลัง ตันนะครับค่าพลังตันหมดครับแล้วก็เงินสี่สิบเอ็ดล้าน fragment อีกสี่หมื่นค่าไอเวลเวลตันนะครับน้องเป็นหมัดก๊อตผลน้ำแข็งนะครับโอเค อ่า มัน tier อะไรทุกคน tier สิบปะงั้นเดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่ผมเดี๋ยวผมไปหาตีคลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูแล้วกันนะครับน้องโอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปดูตอนนั้นดีกว่านะครับน้องโอเคครับไปโอเคนะครับทุกคนตอนนี้พี่อ้าวแปลงร่างไม่ได้ละไปหาตีตัวแล้วกันนะครับ โอเคมาทุกคนแปลงร่างเลยดีกว่านะครับไม่รีรอละ เย้ทีสิบนี่ว่าเฮ้ยอย่างคุ้มเป็นไงทุกคน <laughs> ไปตีเขามาด้วยนะเมื่อกี้นี้นะครับโอเคเฮ้ยคุ้มอยู่นะทุกคน ห้าสิบบาทเฮ้ยถ้าเอาจริงเขาขายกันอยู่สองสามร้อยนะทุกคน เออเฮียห้าสิบบาทอย่างคุ้มอ่ะ คุ้มจริงทุกคน คุ้ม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 น้องๆสามารถซื้อแล้วไป เอาไปขายต่อน้องๆยังได้กำไรนะครับน้องราคานี้ไม่แรงนะสามวันเท่านั้นนะครับน้องไปจับจองกันได้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านไว้ใช้โค้ดกันใต้คลิปแล้วกันนะครับน้องแล้วก็ อ่าทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ด้วยแล้วกันเผื่อน้องอ่าเข้าพวกใต้คงใต้คลิปไม่เป็นนะครับโอเคก็ถือว่าคุ้มนะครับน้องสำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี นี้นะครับพี่ขอแค่ห้าสิบไลค์ครับน้องเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับน้องก็ช่วยกดนะไลค์ละบาทเองนะครับ ช่วยกดไลค์แล้วพี่จะแล้วพี่ก็จะมีกำลังใจทำคลิปนะครับน้องโอเค สำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับน้องไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เป็นไงเท่ไหมเท่ไหมไอ้ เอาไปทำกำไรเราได้ด้วยนะห้าสิบไลค์ทุกคนอย่าลืมนะโอเคไปละ